นี่พี่น้องปิ้งปลามื้อนี้ ปิ้งปลาสามหีบพายมันก็มากินน้ำครับ เพิ่นว่ามันกินข้าวอยู่เฮือนบ่แซ่บ ออกมากิน <laughs> อยู่ห้วย อยู่กินอยู่หนองแซ่บกว่าแล้วว่ะ แจ่วครับ แซ่บครับ แจ่วปลาแดก สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน เจอกับลุงน้อย เหมือนเดิมครับกะ9 โมงกว่าครับ มาเจอกันอยู่ไม้หัวหน้าหน้าห่วยนะครับ หัวหน้าลุงน้อยนะหน้าลุงน้อย หน้าห่วยมองเคยเอา ตั้งแต่น้ำลึกๆท่วมหัวครับ ก็เลยมาซ้ำอีกมาซ้ำไม้เก่าครับ ตอนนี้เสี้ยนกี่เขายังความก็ เอาด่างลงแล้วครับ มาสามเสี้ยนที่เก่า ไปเบิ่งกันครับว่ามันสิมีปลาบ่เพราะว่าคือว่าปลาอีไทยมื้อนั้นบ่ได้เอานะตึกแต่คอ บ่ได้สนใจปลาอีไทยมื้อนั้น ก็เลยว่ามันยั่งอะนะ ก็เลยมาลองมึงว่ามาซ้ำอีกไม้เก่า ไปพี่น้องไปเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่ เอาละครับพี่น้อง เสี้ยนกี่พญาความ จอบบอลแล้ว เริ่มขึ้นแล้วครับ
กำลังพี่น้อง
เสี้ยนกี่ว่าเศร้าว่าเขาใหญ่สองตัวแล้วสิ ตาตีตาล้านตัวบอกจ้อยแล้วว่ะมันสิแมนบ่ถ้ามึงรุ่นกันว่ามันสิแมนบ่
อันเยี่ยนความบ่เอาเลยพี่น้องไปไทย
เศร้าเอาเลยตัวยกเลิกเลย
โอ้ย
เอาเขาใหญ่อย่างเดียว
จะได้บ่ปากซะ
เออจะเลือกมิดจริงๆไว้
จะได้เงียบๆไว้ซะ
ก็คืออยู่มันกระตือรือร้นปานนี้เนาะ
ให้เพิ่นงมมาไปไทยไปเรื่อยๆ ต้องกับเขาไปงูบ่
เอาวะ
เอา ไปนะ
เอาวะเอาวะ ว่ามันป่วงบ่แม่นตัวแก่ๆเลย ตอนนั้นก็จังการบอกป่วง แน่นู่นอีกแล้ว นี่ปลุกคือกันอยู่บ่ แต่ว่ามันปลุกอยู่ใส่ครับ อะเด้ บ่แม่นบ่
เดี๋ยว
ตัวนาเจ้าน่ะ โอ้ยคือบ่ใส่ว่ะคือบ่เห็น
บ่เห็น
หายังวะ กระตองบ่ กระตองกระตองวะกระตองกับกระตอง เอาเอา เอาอยู่บ่ล่ะ เอาเอาอยู่บ่อยู่บ่ โอ้ยอยู่เลย
ไปอาลาดเลย
ว่าข้อน้อยยังได้ขึ้นหนาลาแต่เนาะ
เย่
ปลาอีไทยปลาอีไทย แม่ใหญ่ได้ปลาอีไทย แล้ว
นี่จะโยนไปนั่น โอ้ยมันมา กัน ของเล่น
เออพอ
มันเต้นออกเหรอ
ตัวมันเต้นว่าหันบ่ พอหน่อย ปลาปนตัวได้แล้วได้แล้วได้แล้วพอยังขอหมานแล้ว ตัวมันเต้นบ่
แหเดินตัวนั่นแหละ
เออพอยังขอหมานแล้ว แหกหมานเลยครับ ปลาคอสวยๆครับปลาคอที่สวย ปนปนปนพอยังขอมาปลา
ผมจับ
ปลาคอลุงหน่อยเอาปลาอีไทยครับ
ตามหาแหไปมัน
อีไทยปลาอีไทย
แหมัน
ตัวแรก
ไหนที่นี่ไปจำกำมันไง
ปลาคอมันหายากแล้วครับเดี๋ยวนี้ ใส่ปลาคอตัวหนึงแต่ว่าเก่งแล้ว ปลาตอง ปลาตองครับ เก็บใส่พกไว้ ปลาตอง ตัวที่สอง
มันไม่ได้กระโดดหรอกมันไม่ได้กระโดดนะ
ปลากระสงครับ
เออกระโดด
เน็บใส่พกไว้ ขอไอ้ปลา ปากกาครับปากกา เอา หลายตัวเติบอยู่ครับ ไทยครับปลาอีไทย ใช่แล้ว ปลาอีไทย ปลาอีไทยแล้ว
ผืนไหนเป็นผืนไหนเนาะ นั่นแหละตัวที่ผมไล่
ปลาอีไทยเนาะ
ทำมาทำไมทำมาเอามันอะไรคนมานี่
ไอไทยสองตัว ไปไทยพี่น้อง ไปไทย อ้าวนี่ตัวเดียวอีดีว่ะ อีไทยนี่ตัวเดียวอีดี ไทยก็บ่ได้ นี่ดิตัวหนึ่ง <laughs> ตัวที่สองครับตัวที่สอง พี่น้อง ไทย ตัวที่สองต้องสิพากันเศร้าสิขึ้นเด้บ่มันขึ้นนั่นสิไปต่อนะอยู่นี่มันเบิดปลาเบิดละมันมีแต่ปลาไทย มีพญาความเนี่ยคอตัวหนึ่งเจ็ดกี่ตัวหนึ่ง ลุงหน่อยบ่ได้จักตัว แต่ไหนปลาอีไทยอยู่ เสี้ยนกี่ว่าไปนี่ว่าสันน้องอันนี้ว่าสันร่องมึง
ในน้องชิมพี่น้องในไปไทยสองตัวนี่
ไปน้องซิมว่าสัน
เดี๋ยวไปปิ้งกินพี่น้องเที่ยงพุ่นละ
น้องซิมก็อยู่นี่ล่ะใกล้ๆกันนี่ล่ะ ไปพี่น้องไปเจอกันอยู่น้องซิมพุ่นล่ะ ว่าปลามันยังอยู่เพิ่นว่าแต่แค่มันเพิ่นไปเคยไปเบิ่งนะไปจอบมันบ่อนอยู่ ไปพี่น้องไปเจอกันน้องซิม
ห้อยดัง โอ้ครับ โอ้ยเหมือนของผมเตรียมมาจะมากินข้าว
เอามาปิ้งอีกที
ไหนล่ะเอาดิบอก
นู่น
เดี๋ยวเอาหมดเอาหมด นี่เอาต้นนี้คิด นี่พี่น้องปิ้งปลามื้อนี้
มันย่างด้วย
ปิ้งปลาสามหีบอ้ายมันกลับมากินน้ำครับ เพิ่นว่ามันกินข้าวอยู่เฮือนบ่แซ่บ ออกมากิน <laughs> อยู่ห้วย อยู่กินอยู่หนองแซ่บกว่าแล้วว่ะแล้วก็นั่งคุยกันอยู่นี่ คนพี่น้องเสี้ยนกี่ก็มาของกำลังกลางด่าง น้องเด้พี่น้องเนี่ยน้ำมันก่อนแม่เหลืออยู่ซ้ำหนึ่งเด้ มันแหลงแห้งพี่นี่ เพี่ นี่น้องเลยนี่ แรงแห้งครับ น้ำเหลือบ่หลาย จะคอนแล้ว ลุงหน่อยปิ้งปลาครับ เข้าเจ้าไปกลางด่างทา ปิ้งปลาสามหีบ แจ่วครับ แซ่บๆครับ แจ่วปลาแดก
แก้วกับแก้วอันหนึ่งจิ้มไก่คนนี้ เอามามุ้ยเวลาต่ำ
นี่แก้วปลาแดก
แก้วมันหัก น้องตุ้ยเจ้าถามหาเจ้าอยู่พุ่น บ่ไปหาน้องตุ้ยเลย
ปลาแดกเคย
ต้องแซ่บ แซ่บตาย
มัน
มีโตมันละลายเบิด มามามา เดี๋ยวเอาไปชิมจะได้กินนู่นนั่น ของเสียบเด่น
หากินตามลูกตามเลย ปับปับ
มันได้กินทางนั้นเลย
เอาไปกิน
พี่น้องมา
นั่นแหละเนี่ยแล้วนั่น
เลย เอาพอมาเลย
เอาแล้วหลายนะกิน
กินหมดเนาะ ตรง
หมดเลย
นี่อย่างยอดมันเท่ามา กินกัน
กินกับหมู
โอ้ย
ผู้ใดแน่เห็น ไปแน่เห็น จะรอต่อ สาว
ความเลย
97 97
จม
79เออ
7
บอกยายแต๋วไปซื้อ794วะ สองตัวเนี่ยไม่รู้20ไม่รู้เอามาจากไหนวะสั่น โอ้ เลยไม่ถูกจังหวะเลยพ่อ เสียดาย การเสี่ยงดวงพ่อ เขาไป
ออก798
7 79กับ89
โอ้ถือว่าตัวเลย
เขียนเลยทั้งโต๊ะทั้งล่างทั้งบน ไปกลับ
7 8 9
มันเจอเจ็ดเลย
กินเขาอิ่มแล้วพี่น้องกำลังที่ลงกัน กินน้ำกันว่าเป็นน้ำต้ม
ไปพี่น้อง เดี๋ยวก็ใหญ่ว่ะ
เส้นกี่กำลังที่ลงไปยขอมลงไปแล้ว ว่าเป็นน้ำต้มส่งกาแฟก็ได้คิดว่าฮ้อนครับ เอาแม่ผู้ใดมาเนี่ย ไม่เจ้าบ่ พวกเขาใหญ่ดิ พวกเขาใหญ่
ได้หรอ
ถือแย่แล้วเพราะไฟคือแล้ว ปากพ่อใหญ่ถือแขทีพี่น้อง ไปลุ้นกัน
อยู่เลย
มันเหนียเลย
อยู่ไหม
มากู้ดัง
อ่า
หน้านี่ละ
เออ
เสร็จแท้ทีพี่น้อง พูดขนาดเลยครับ เสร็จแท้ทีครับ เป็นไง เสร็จแท้ทีครับ ครับก่อนครับ แม่นบอก ปลามันหาอยู่ปลามันหา เอาไป เอาไปครับ เอา แม่นอยู่ ไปจะซัดเนี่ย
อยู่ที่พวกไปน้ำไปเยี่ยมเอว ยางลงไปเปียง
มันก็เศร้าแล้วครับพี่น้องขึ้นแล้ว ทำแล้วครับ ไอ้ความก็ เก็บสัมภาระแล้วเช่นกี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วไปเบิ่งกันครับว่าผู้ใดหมานบ่หมาน นี่ความครับ ปลาขาว เกือบจัก10นี่แหละครับ ปลาคอน้อยปนหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งปนเพราะได้ปนเนาะพี่ความเนาะ
คนได้ปูนคนได้ปูน
ได้เพราะได้ปน
คนได้ปูนเดียว
มันก็หมายธรรมชาติเนาะมันก็บ่ได้ว่าสิมีปลาเพราะว่ามัน
หายากแล้ว
มันหายากแล้วตอนนี้ไปเบิ่งเซียนกี้ครับของเซียนกี้ปลาเซียนกี้ พี่น้อง เสี้ยนกี่เดี๋ยวปนหนึ่งพอดีพอดีพี่น้องนั่น ปนหนึ่งอยู่ปลาคอหน่อยสองตัวปลากาตัวหนึ่งปลาขาว สองตัวสามตัว เดี๋ยวปนหนึ่งครับเจียนกี่เดี๋ยวปนหนึ่ง นี่ปลาลุงหน่อยพี่น้อง ปลาลุงหน่อยปลาคอตัวหนึ่งเด้ ตัวนั่นล่ะ ฟุกดอกจึงได้มัน ถึงแค่ทีนอกจากนี้มีแต่ปลาขาวครับ จักเศร้านี่แหละปลาขาว นี่ออมครับปลาขาวปลาคอกับเดี๋ยวแกงอยู่แกงใส่ บักฟักบักแฟงกิน ครับก็พ่อได้อยากได้กินอยู่ครับ ธรรมดาครับเพราะว่าไม้กับไม้ธรรมชาติเนาะ น้ำก็เหลือหน่อยเต็มที่ครับ ขนาดน้องก็ลงน้ำบ่บอกไล่ครับ น้องก็ได้ แข็งแรงครับบ้านลุงน้อยปีนี้ ก็ได้กินแรงอยู่ครับ คนละ พอยังของก็ได้ไปเขาหีบหนึ่งได้พอหน่อยตัวหนึ่งได้ปน ของเราก็ได้สองเท่า เช่นกี้ก็ได้ปนหนึ่ง ก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตาม ลุงหน่อยกับทีมงานกับพญความกับเซียนกี้นี่แหละ ก็สิตึกแหไปจนกลัวฝนติตกพุ่นล่ะ คันบ่ทนบ่ตกก็หากินไปสิล่ะพี่น้อง
ที่บอก
ก็มันแรงหลายเนาะครับเนาะก็คลิปนี้ฝากไว้ก่อนซ้ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ